ถ้าคุณกำลังมองหาซีรีส์แนวการแพทย์ที่ไม่ใช่แค่ช่วยชีวิตแต่มีเรื่องของอาชญากรรมการล้างแค้นและบรรยากาศสุดเดือดนี่เป็นซีรีส์เกาหลีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณห้ามพลาด อันยอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้โอติ่งจะมารีวิว Hyper Knife ซีรีส์ออริจินอลจาก Disney+ Hotstar ที่ได้พัคอึนบินและซอลคยองกูมาปะทะกันในบทบาทของสองศัลยแพทย์อัจฉริยะที่มีอดีตสุดดาร์กเรื่องนี้จะน่าดูแค่ไหนไปดูกันเลย
เท่าที่เห็นก็ดูเหมือนไม่ใช่ห้องผ่าตัดด้วย และการผ่าตัดในที่แบบนั้น คือเป็นไปไม่ได้เลยครับ
ความรู้ทั้งหมดที่เธอใช้ในห้องผ่าตัด ฉันเป็นคนสอนและเลี้ยงเธอมา
ความปรารถนาของฉัน คืออยากให้อาจารย์หมดลมหายใจเร็ว
Hyper Knife เป็นซีรีส์แนวการแพทย์ระทึกขวัญอาชญากรรมที่ไม่ได้มีแค่ฉากในห้องผ่าตัดแต่มาพร้อมกับความดราม่าเข้มข้นและความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวละครหลักทั้งสองคนเรื่องราวของอาจารย์กับลูกศิษย์สองศัลยแพทย์อัจฉริยะที่ต้องมาเผชิญหน้ากันท่ามกลางบาดแผลในอดีตเมื่อความหลงใหลในการผ่าตัดสมองต้องจบลงเพราะอาจารย์เธอจึงรอวันแก้แค้นเพื่อให้อาจารย์หมดลมหายใจชเวด็อกฮีคุณหมอผ่าตัดสมองที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นศัลยแพทย์ระบบประสาทระดับโลกแต่เบื้องหลังความสมบูรณ์แบบของเขากลับมีด้านมืดที่ไม่มีใครรู้จองเซโอกอดีตลูกศิษย์ของชเวด็อกฮีอัจฉริยะด้านการผ่าตัดสมองที่เคยมีอนาคตสดใสแต่กลับถูกถอดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเพราะข้อหาพยายามฆ่าอาจารย์ของตัวเองส่งผลให้เธอไม่สามารถเข้าห้องผ่าตัดได้อีกต่อไปเวลาต่อมาจองเซโอกได้มาทำงานเป็นหมอเงาหรือหมอเถื่อนในห้องผ่าตัดผิดกฎหมายซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปเธอได้มาพบกับอดีตอาจารย์ของเธออีกครั้งในรอบหลายปีพร้อมด้วยความแค้นที่อยู่ในใจสถานการณ์จึงเริ่มตึงเครียดยิ่งกว่าเดิมตัวละครหลักคนอื่นๆและนักแสดงของเรื่องพัคอึนบินครั้งแรกกับบทตัวร้ายขอให้ทุกคนลืมภาพจำทนายสาวอัจฉริยะอูยองอูเพราะเรื่องนี้เธอมาแบบนักฆ่าสุดโหดและลึกลับส่วนซอนคยองกูนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือบทบาทของเขานั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับฮันนิบาลเลกเตอร์ในเวอร์ชั่นศัลยแพทย์ที่พร้อมจัดการทุกคนที่ขวางหน้าพักบยองอึนรับบทเป็นฮันฮยอนโฮวิสัญญีแพทย์ที่เข้ามาช่วยจองเซโอกเขานั้นเสียดายพรสวรรค์ของเธอที่ไม่สามารถออกมาสู่โลกภายนอกได้ทำให้เขาจึงมาคอยช่วยเธอในการผ่าตัดนอกสถานที่และเป็นตัวแปรสำคัญของเรื่องยุนชานยองรับบทเป็นซอยองจูชายผู้อยู่เคียงข้างจองเซโอกเสมอหลังจากที่เธอนั้นเคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้เขาเป็นผู้ช่วยของจองเซโอกที่พร้อมช่วยเธอทุกเรื่องแม้จะรู้ว่าเธอนั้นเป็นฆาตกรจุดเด่นของซีรีส์เรื่องนี้เป็น medical thriller ที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าไม่ใช่ซีรีส์การแพทย์ที่ช่วยชีวิตคนไข้ทั่วไปแต่มีเรื่องราวความลับและใคร เป็นนักล่าที่แท้จริง พัคอึนบินพลิกบทบาท 180 องศา ถ้าคุณเคยชินกับบทบาทสาวน่ารักของเธอ เรื่องนี้จะทำให้คุณต้องช็อกกับการแสดงที่ก้าวขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง ใครที่เป็นบินโก แฟนคลับของพัคอึนบิน ห้ามพลาดชมซีรีส์เรื่องนี้ ฉากผ่าตัดสุดระทึกเลือดสาดที่มีความสะเทือนขวัญ มีความดิบและเรียวมากๆ Hyper Knife จะเป็นซีรีส์ที่มาพร้อมกับความเข้มข้นทางด้านการแพทย์อาชญากรรม และดราม่าการล้างแค้น ถ้าชอบแนวคุณหมอ จิตวิทยา ระทึกขวัญบอกเลยว่าต้องดู ซีรีส์ Hyper Knife จะจบลงยังไง รอติดตามเรื่องนี้กันได้ มีทั้งหมด 8 ตอน มาทุกวันพุธอาทิตย์ละ 2 ตอน สตรีมมิ่งตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคม พร้อมพากย์ไทย ทาง Disney+ Hotstar เท่านั้น
ศัลยกรรมเถื่อนงั้นเหรอ ไม่ทราบว่าทำการสืบสวนไปถึงไหนแล้วครับ
หมอที่ไม่มีใบอนุญาต หากินนอกโรงพยาบาล แล้วยังผ่าตัดสมอง
พวกคุณทั้งสองคนเหมือนกันมากค่ะ แม้กระทั่งความบ้านิดๆ
สารวัตรครับ นางเด็กน่าสมเพชแถมยังฆ่าคนอีกต่างหาก
อาจารย์เป็นคนบอกเองไงคะว่าเราสองคนเหมือนกันมาก ยังกับพิมพ์เดียวกัน